ค่ะท่านทูตก็ขอให้คุณหมอจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้หรือออปเนี่ยไปดู พอเขาไปดูเนี่ยเขาก็ส่งภาพส่งรายงานว่า น้องเป็นยังไง แล้วก็อยากจะขอให้ช่วยหาทางพาน้องกลับมารักษาที่เมืองไทย
ก็เบื้องต้นก็คือเอ่อเราก็ได้สัตวแพทย์ได้ก็ได้ทำการรักษาเบื้องต้นไปแล้วนะครับใช่ครับยังไม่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 ถึงกับร้ายแรงถึงชีวิตนะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังต้อง ตรวจวินิจฉัยโดยละเอียดหลังผ่านการระยะกักโรคแล้วครับ
ไม่เคยทราบตัวเลขเลย ดังนั้นก็ไม่มั่นใจว่ามันจะถึงร้อยไหม หรือน้อยกว่านั้น หรือนำกลับมาแล้วบ้างแล้ว หรืออยากอยากจะขอคำยืนยันค่ะ ขอตัวเลขชัดๆ เพราะว่าทางท่านรัฐมนตรีขออนุญาตเอ่ยนามที่ท่านบอกว่าส่งไปเจริญสัมพันธไมตรีเนี่ยประมาณ ยี่สิบ เชือก แต่ประเด็นที่บอกว่าอยู่ในสวนสัตว์ หรืออยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวหรือละครสัตว์นั้นไม่มีตัวเลข
ทันทีที่เครื่องบินเที่ยวบินที่ เอ แซด เอส ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง เข้าน่านฟ้าและเหยียบผืนแผ่นดินไทย เมื่อช่วงบ่ายวันที่ สี่ กรกฎาคม กลายเป็นภาพแห่งความปิติ ประทับใจ เพราะเครื่องบินลำนี้เป็นยานพาหนะนำทูตช้างไทยพลายศักดิ์สุรินทร์กลับจากกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกาสู่มาตุภูมิ การเคลื่อนย้ายครั้งนี้นับเป็นการลำเลียงสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของไทย เพราะพลายศักดิ์สุรินทร์มีน้ำหนักกว่า สาม ตัน สูงเกือบ สาม เมตร และมีความกว้างจากงาจรดหางถึง ห้า เมตร อายุประมาณ สามสิบ ปี ทำให้ต้องใช้เครื่องบินขนส่งขนาดใหญ่มากพอ ที่น่าจะมีเพียงไม่กี่ลำในโลกที่สามารถทำได้ ปฐมบทของการพาช้างพลายศักดิ์สุรินทร์กลับบ้านเกิด หนึ่งในผู้อยู่เบื้องหลังภารกิจนี้เล่าให้เราฟังว่า เกิดจากองค์การด้านการพิทักษ์สิทธิสัตว์ในศรีลังกา มีความกังวลต่อพลายศักดิ์สุรินทร์หลังถูกใช้งานอย่างหนัก ไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม จนมีอาการป่วย และต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน
ค่ะท่านทูตก็ขอให้ คุณหมอจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้หรือออปเนี่ยไปดู พอเขาไปดูเนี่ยเขาก็ส่งภาพส่งรายงานว่า น้องเป็นยังไง พอแล้วก็อยากจะขอให้ช่วยหาทางพาน้องกลับมารักษาที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่ที่ศรีลังกาเนี่ยศักยภาพในการรักษาของทางศรีลังกาเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรักษาน้องได้นะคะ พอตัวเองได้เห็นภาพของศักดิ์สุรินทร์ตอนนั้นน่ะนะคะ ซึ่งมันต่างจากตอนที่พวกเราคนไทยได้เห็นตอนเอากลับมา ถ้าแต่หลายคนอาจจะไปค้นดูภาพเก่าๆจะเห็นว่าตอนนั้นน่ะน้องน่าสงสารมากผอมมากนะคะ แล้วก็ฝีที่สะโพกทั้งสองข้างเนี่ยมันใหญ่มาก คุณหมอใช้คำว่าอักเสบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่ารุนแรง โดยเฉพาะขาหน้าซ้ายเนี่ยค่ะ มันงองอไม่ได้เลยนะคะ คือเห็นแล้วก็ทำใจไม่ได้มากๆ ก็ต้องทำคิดในใจว่าต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ ศักดิ์สุรินทร์ได้รับการรักษาดูแลที่ดีนะคะ
กระทบในอนาคตได้ก็ต้องมีการเร่งรักษาในส่วนของขาก่อนนะครับส่วนบาดแผลการ
เมื่อมาถึงประเทศไทยพลายศักดิ์สุรินทร์ได้รับการบริบาลรักษาเป็นอย่างดี จนทำให้ตอนนี้สภาพร่างกายและจิตใจของช้างพลายดีขึ้น
เขาค่อนข้างปรับตัวได้ดีเขาก็กินได้นอนได้นะครับแล้วก็ดูโดย ทั่วไปเบื้องต้นก็ดูไม่ได้มีอาการเครียดอะไรนะครับดูค่อนยังคงร่าเริงอยู่ครับ ก็ก็ตามกระบวนการแล้วช้างก็ต้องอยู่ในกระบวนการกักโรคอยู่นะครับอยู่สามสิบวันเพื่อเพื่อเราจะ ได้ตรวจโรคต่างๆดูผล วินิจฉัยทางห้องปฏิบัติการนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเมื่อผ่านพ้นเวลาสามสิบวันแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษาเขานะครับก็จะมาทำการรักษาที่โรงพยาบาลช้างนะครับโดยแล้วก็มีการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดต่อไปครับว่าเขา เจ็บป่วยด้วยสาเหตุอะไรบ้างมีอาการเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยครับ ก็เบื้องต้นก็คือเอ่อเราก็ได้สัตวแพทย์ได้ก็ได้ทำการรักษาเบื้องต้นไปแล้วนะครับว่า ใน อาการป่วยต่างๆนะครับแต่ก็คือต้องต้องรอตรวจโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะ พิจารณาว่าเราจะรักษาเพิ่มเติมตรงไหนบ้างเนี่ยครับ
จุดเริ่มต้นของการพาพลายศักดิ์สุรินทร์เป็นเครื่องบรรณาการให้กับศรีลังกาเริ่มขึ้นเมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อน ศรีลังกามีหนังสืออย่างเป็นทางการเพื่อขอลูกช้างเพศผู้ ทางการไทยจึงนำพลายศักดิ์สุรินทร์หรือชาวศรีลังกาเรียกกันว่ามุทุราชา ส่งมอบต่อให้วัดแห่งหนึ่งเป็นผู้ดูแล และมุทุราชาก็ทำหน้าที่เชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในงานประจำปีศรีลังกาตลอดมา นอกเหนือจากพลายศักดิ์สุรินทร์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและคุณกัญจนาศิลปอาชาเปิดเผยว่า
อันนี้มัน ไอ้ไซเตสมันมักจะเกี่ยวกับเรื่องการค้าจากเมืองนี้ไปเมืองนั้นเมืองนั้นไปเมืองนั้นแล้วเมืองนึงอ่ะก็คือสิบวันแล้วเดินทีเนี่ย
ไทยส่งช้างกว่ายี่สิบเชือก ไปเป็นทูตสันถวไมตรี ห้า ประเทศ คือศรีลังกา
ก็เนี่ยแหละค่ะ
เดนมาร์กญี่ปุ่นสวีเดนออสเตรเลีย
ไอ้คนคน เขาแปลมา
โดยเริ่มตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
จากภาษาสุโขทัยน่ะ ว่าเอาศักดิ์สุรินทร์ไปใช้งานเนี่ยปีนึง
กรมป่าไม้ ส่งออกช้างพลายประตูผาหนึ่งเชือกไปศรีลังกา และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ส่งช้างพลายศักดิ์สุรินทร์และช้างพลายศรีนรงค์ไปเพิ่มอีกสองเชือก ในปีเดียวกันก็ส่งออกช้างสามเชือกไปประเทศเดนมาร์ก ก่อนที่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ส่งออกช้างสองเชือกไปประเทศญี่ปุ่น ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ส่งช้างสองเชือกไปประเทศสวีเดน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จังหวัดสุรินทร์โดยภาคเอกชน ส่งออกช้างพลายอาทิตย์ และพังอุทัยสองเชือกไปประเทศญี่ปุ่น และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ส่งออกช้างพลายกุ้ง พังทองดี พังน้ำอ้อย พังดอกคูณ พังพรทิพย์ พังผักบุ้ง พังแตงโม และอีกเชือกหนึ่งไม่ระบุชื่อ รวมทั้งหมด แปด เชือกไปประเทศออสเตรเลีย สำหรับความเป็นอยู่ของช้างทั้ง ยี่สิบ เชือก ยังไม่มีข้อน่ากังวลใดๆ
คืออันนี้ไม่ทราบรายละเอียดนะคะ แต่คร่าวๆก็น่าจะประมาณ ยี่สิบนะคะ เอ่อ ส่วนมากที่รู้คร่าวๆว่า เอ่อ ไปถ้าที่ถ้าอยู่ตามสวนสัตว์บางประเทศเนี่ยเขาก็ดูแลดีนะคะ อย่างเช่นมีที่ออสเตรเลียถ้าจำไม่ผิด ในยุโรปน่าจะมีที่เยอรมันนะ มี อันนี้ไม่ไม่ขอยืนยันดีกว่าสวีเดนหรืออะไรประมาณนี้ แต่เหล่านั้นเนี่ยค่อนข้างจะดูแลดีนะคะ ก็มีที่เหนื่อยยากหน่อยก็ที่ศรีลังกานะคะ อืมค่ะ
ตอนนี้ศรีลังกายังเหลือสองเชือก
เหลืออีกสองเชือกคือประตูผากับศรีนรงค์ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ทั้งสองเชือกเป็นยังไงบ้างคะ
คือตอนที่ไปรับศักดิ์สุรินทร์เนี่ยนะคะ ใจอยากจะไปดูประตูผาเพราะว่าอายุเยอะอายุเกือบเกือบห้าสิบก็ปรากฏว่า เจ้าอาวาสส่งข่าวมาบอกท่านทูตว่าเขาตกมัน ถ้าตกมันก็เลยไม่ได้ไปนะคะ ก็เลยไปเยี่ยมศรีนรงค์แทน ก็อย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะศรีนรงค์ค่อนข้างจะดูสมบูรณ์แล้วก็งดงามนะคะ ไม่ไม่มีสภาพแบบศักดิ์สุรินทร์เลยนะคะ แล้วก็ดูควานก็จะเข้ากันได้ดี
เมื่อตอนช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตอนก่อนที่พลายศักดิ์สุรินทร์จะกลับมาเนี่ยนะครับตอนปลายเดือนมิถุนายนนะครับ พี่นาคุณกัญจนาศิลปอาชาเนี่ยบินไปกับทีมงานสัตวแพทย์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญของไทยเนี่ยนะครับจากกระทรวงไปที่ประเทศศรีลังกาด้วยตัวเองไปดูนะครับว่าที่เหลือเนี่ยมีความเป็นอยู่กันอย่างไร ก็ไปเห็นแล้วก็ยังอยู่ในสภาพแวดล้อมที่โอเคนะครับแล้วก็ยังมีสุขภาพปกติดีอยู่นะครับไม่ได้อยู่ในมีอาการบาดเจ็บหรือว่า ผอมแห้งหรือว่ามีมีอะไรที่เรื้อรังเหมือนอย่างพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับดังนั้นเนี่ยที่ศรีลังกาอีกสองเชือกที่อยู่นั้นเนี่ยยังเหตุการณ์ปกติอยู่นะครับ ส่วนในประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียหรือเดนมาร์กและอีกหลายๆประเทศที่อยู่นั้นเนี่ย ประเทศเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นประเทศที่มีศักยภาพแล้วก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับในการดูแลสัตว์ใหญ่ ดังนั้นก็ไม่ค่อยมีความเป็นห่วงเท่าไหร่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่าผมพูดอยู่เสมอนะครับว่าถ้าพี่น้องประชาชนท่านใดนะครับทราบข่าวหรือว่ามีข้อมูลอย่างไรว่าช้างไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศนั้นมีความเป็นอยู่ที่ไม่ดีเนี่ยนะครับ ไม่ตรงกับสิ่งที่ผมได้ยินมาเนี่ยก็ขอให้แจ้งมาได้ที่กระทรวงทรัพย์หรือจะแจ้งที่กระทรวงการต่างประเทศก็ได้แล้วเราก็จะได้ส่งทีมไปตรวจสอบนะครับ
ไม่ให้ชนนะฮะแต่ด้านในจะเป็น
ยังมีมุมมองของผู้ก่อตั้งและเลขามูลนิธิเพื่อนช้างมองว่านอกเหนือจากการคัดค้านการส่งช้างไปเป็นเครื่องบรรณาการแล้ว
อย่างนี้ ระวังนะ
ยังอยากให้ทางการไทยจับตาเรื่องการค้าช้างข้ามชาติ และโครงการนำช้างไปวิจัยที่ต่างประเทศ
กระบวนการค้าช้างข้ามชาติตอนนี้มันก็เหลืออยู่เพียงไม่กี่ ไม่ไม่กี่คนค่ะไม่ได้มากเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าคนที่มีศักยภาพเนี่ยก็น้อยอะนะฮะ ดังนั้นแล้วบางคนก็ไม่เอาละนะคะวุ่นวาย หรือบางคนก็ยังแน่วแน่อยู่ เพราะว่าได้รับผลประโยชน์จำนวนมากจากการที่ส่งไปโดยเฉพาะบางประเทศเนี่ยนะคะ และเพราะว่ามันมันจะมีผลประโยชน์เอื้อต่อกันไอ้ตรงนี้ราคาที่กลัว ดิฉันถึงได้เน้นว่าขอทราบช้างในประเทศจีนอยู่ที่ใดบ้าง เพราะบางประเทศที่ในยุโรปหรือหรือประเทศในเอเชียบางประเทศเนี่ยมีอยู่ก็ประมาณน้อยๆค่ะไม่ได้มาก บางแห่งมีแค่สอง มีห้า มีเจ็ด มีเก้า มาเลเซียมีประมาณสิบอะไรเนี่ยนะคะ แต่ถามว่าในประเทศจีนมีเท่าไหร่ เพราะเห็นมีการส่งกันอยู่เนืองๆ แต่ดิฉันไม่เคยทราบตัวเลขเลย ดังนั้นก็ไม่มั่นใจว่ามันจะถึงร้อยไหม หรือน้อยกว่านั้น หรือนำกลับมาแล้วบ้างแล้ว ก็อยากอยากจะขอคำยืนยันค่ะ ขอตัวเลขชัดๆ เพราะว่าทางท่านรัฐมนตรีขออนุญาตเอ่ยนามที่ท่านบอกว่าส่งไปเจริญสัมพันธไมตรีเนี่ยประมาณ ยี่สิบ เชือก แต่ประเด็นที่บอกว่าอยู่ในสวนสัตว์ หรืออยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวหรือละครสัตว์นั้นไม่มีตัวเลข งานวิจัยทำไมทำในประเทศไทยไม่ได้ล่ะคะท่านฮะ เอ่อจะอ้างว่าเทคโนโลยีในต่างในต่างประเทศนั้นสูงกว่า ก็เอาเทคโนโลยีมาไว้ที่ประเทศเรา เพราะขณะนี้สัตวแพทย์ในประเทศไทยเรานี่เก่งมาก หลายท่านเลยนะ และสามารถทำดำเนินการได้เพราะช้างก็อยู่ที่นี่ไม่ต้องไม่ต้องส่งไป ท่านมาสิคะ ท่านมาพร้อมเครื่องมือท่านล่ะค่ะ อาจจะเป็นโครงการร่วมนะฮะระหว่างระหว่างประเทศ ระหว่างสถาบัน แล้วก็ทำให้สายพันธุ์ของช้างเราเข้มแข็งขึ้น อันนี้ดีกว่า ไม่ใช่บางประเทศนี่มีแต่ช้างเพศเมีย และอยู่ดีๆวันหนึ่งท้องได้เนี่ย ถามว่าท้องได้ไงคะ เป็นตัวเมียหมดเลยในสวนสัตว์เอกชนนะนะฮะ นั่นหมายความว่าต้องมีใครหิ้วเอาน้ำเชื้อใส่กระติกเอาไปให้หรือเปล่า อันนี้ดิฉันตั้งข้อสงสัยมานานนับปีแล้วค่ะ
ที่เริ่มจากธุรกิจหรือว่า
ประเด็นนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยืนยันว่าไม่ว่าจะเป็นโครงการใดก็ตามก็จะไม่ส่งช้างออกนอกประเทศอีกต่อไปทั้งในเรื่องของการเป็นทูตหรือโครงการวิจัย
อุตสาหกรรม ต้องบอกว่าจากนี้แนวทางในการทำโครงการต่างๆเหล่านี้เอาว่าจะโครงการอะไรหรือว่าจะเป็นแนวทางใดก็แล้วแต่ถ้าเกี่ยวข้องกับการที่ช้างไทยจะต้องออกนอกประเทศเนี่ยเลิกคิด ผมตั้งแต่เข้ามาทำงานก็ได้ให้เป็นนโยบายของกระทรวงนะครับว่าจากนี้ไปจากนี้ไปเนี่ยจะไม่มีการส่งช้างไทยออกนอกประเทศอีก
ไม่ว่าโครงการอะไรก็ตาม
ไม่ว่าจะโครงการใดก็แล้วแต่แล้วก็วันนี้ก็ยังเป็นเราพวกเราทุกคนก็ยังยึดถือแนวทางแบบนั้นอยู่เหมือนกันอันนั้นเราก็
ได้ได้รับเรื่องแบบนี้บ้างไหมคะ
เรา ในประเทศไทยของเราเท่าที่ผมทราบมายังไม่มีนะครับแต่ว่าก็ยังตรงกับสิ่งที่ผมบอกอยู่ว่าเราจะไม่มีการเอาช้างออกนอกประเทศไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายการค้าหรือจะวิจัยอะไรทั้งนั้นเราไม่เอาช้างไทยออกนอกประเทศนะครับ
นอกเหนือจากการไม่ส่งช้างออกนอกประเทศแล้ว กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติยังมีนโยบายในการดูแลช้างในประเทศ ด้วยการเพิ่มแหล่งอาหารสำหรับช้างป่า เพื่อไม่ให้ช้างป่าออกนอกพื้นที่มารบกวนชาวบ้าน ส่วนช้างเลี้ยงก็ได้ประสานงานกับกระทรวงมหาดไทยในการทำตั๋วช้างที่มีมากกว่า สามพัน เชือก เพื่อให้การดูแลเป็นไปอย่างทั่วถึง ส่วนช้างที่อยู่ในต่างประเทศโดยเฉพาะศรีลังกา ทางการไทยเตรียมส่งคณะสัตวแพทย์ไปทำความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ของการดูแลช้างในต้นเดือนหน้านี้ เพื่อให้ทูตสันถวไมตรีของไทยได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด